ก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาพักหนึ่งนะ แล้วก็น้ำมันนี่คือแบบ แทบไม่ได้เติมเลยนะ อันนี้คือแบบว่าสองเกือบสองเดือนน่ะ เติมใส่แกลลอนไว้นะครับ แล้ววันนี้ก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มมานะครับ นานมากๆ ตั้งแต่เห็นตัวโซฮอลเก้าหนึ่งหรือ อี ยี่สิบ นี่ สิบห้า บาทกว่ามั้ง วันนี้ไปเติมมานี่ โซฮอลเก้าหนึ่ง สิบเก้า บาท นิดๆนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ สิบโมงสามสิบหก แต่ว่าแดดแบบอย่างร้อนอ่ะ วันนี้ใช้กล้อง Action Cam นะครับ ตัวเก่าแล้วของ Garmin นะครับ รุ่นคือ Virb เอ็กซ์ อี นะครับ มันจะมี Virb เฉยๆกับ Virb เอ็กซ์ อี Virb เอ็กซ์ อี จะมี จี พี เอส นะครับ เข้ามาด้วยนะ ถ้า Virb เฉยๆจะไม่มี นะครับ เป็นรุ่นเก่าแล้วอะ แต่ว่าอึดถึกทนมากไม่ยอมพังครับ ซื้อมาตั้งแต่ช่วงสมัยที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Adventure ของ Garmin ที่ มี เซ็นเซอร์ผนวกเข้ามาเยอะมากเลยนะ คือมีทั้ง จี พี เอส มีเหมือนเป็น เข็มทิศ มีเข็มทิศนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัววัดเกือบๆจะเป็นไจโร บางน่าจะเป็นไจโรแหละ เพราะว่ามันวัดค่าแรง G ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Support แอน เชื่อมต่อเข้ากับไมค์ของ Garmin ลิงก์เข้ากับพวก Heart Rate Sensor ลิงก์ Cadence วัดรอบขาจักรยานนะได้ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ ลิงก์พวก ไมค์ bluetooth อย่างที่ตอนนี้ผมต่ออยู่เนี่ยผมต่อไมค์ bluetooth กับ Sena นะครับ Sena เป็นแบรนด์ ที่ทำพวกผลิตภัณฑ์ bluetooth ติดหมวกกันน็อกของไต้หวันนะครับ แบรนด์ดังมากนะ แบรนด์นี้ Sena นะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เป็น Sena sf2 นะครับ ซึ่งหูฟังหรือว่า bluetooth ของตัว Sena ตัวนี้หลายคนที่เอามาใช้กันก็เอามาใช้แบบฟังเพลงเวลา ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็อินเตอร์คอมได้ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะ ผมใช้พวก bluetooth headset ติดหมวกกันน็อกแบบของจีนมาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ บอกเลยว่าสุดท้ายลงทุนนะครับ จบที่ Sena ดีกว่ากันเยอะครับเฟิร์มแวร์ออกมาบ่อยๆ แล้วก็อัปเกรดความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาหลายอย่างมาก อย่าง sf2 หลังจากที่ผมอัปเกรดไปเนี่ยผมเพิ่งมารู้นะ แฟนผมอินเตอร์คอมกับผมอยู่หมวกกันน็อกอ่ะคือเขาขี่เขาซ้อนไง แล้วโทรศัพท์เข้าเขารับสายปรากฏว่า สายสนทนาของเขามาแชร์ในหมวกผมได้ด้วยอ่ะ เออนะ ก่อนหน้านี้มันจะมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า Music Sharing นะครับ ก็คือผมฟังเพลงแล้วก็แชร์เพลงให้แฟนผมฟังไปด้วยนะแฟนผมก็ control เพลงได้ด้วย ผม control เพลงได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งมาก แล้ววันนี้ผมก็เลยเอามันมาต่อเข้ากับ Garmin Virb เอ็กซ์ อี นะครับ เป็น Bluetooth headset เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยผมปิดชิวก่อน เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็จะกลายเป็นว่าเสียงที่จะรบกวนเข้ามาตอนเราบันทึกกล้องวิดีโอก็จะจะน้อยลงนะครับ เพราะว่า ไมโครโฟนมันเป็นไมค์ที่อยู่ในหมวก นะครับ ถ้าเป็นพวกกล้อง GoPro อะไรพวกนี้มันทำไม่ได้นะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมพวก ไมค์ จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็แปลงออกเป็น สามจุดห้า มิล แล้วก็ต่อไมค์ย้ายเข้ามาในหมวก อันนั้นก็จะโดนค่าแปลง ตัวอุปกรณ์เสริมอ่ะ สองพัน บาท นะครับ อันนี้ไม่ต้องนี่เป็น bluetooth เป็นความสามารถของตัว กล้อง Garmin Virb เอ็กซ์ อี ที่มันทำได้ครับ ประมาณนั้น แล้วก็ระหว่างที่กำลังบันทึกวิดีโอเนี่ย ผมสามารถจะถ่ายรูปภาพภาพนิ่งได้ด้วยนะ ตอนนี้ผมอยากถ่ายภาพนิ่งนะ ผมกดถ่าย ปั๊บ มันก็ถ่ายภาพนิ่งได้เลย ซึ่ง GoPro ทำไม่ได้ซะงั้นนะครับ อันนี้คือแบบ สบายๆเลยอะ แล้วก็ ตัวระบบจ่ายไฟเลี้ยงเข้ากับตัวกล้องเนี่ย มันจะเป็นเดี๋ยวจะเป็นแบบเนี้ย ที่เห็นอยู่เนี่ย จะเป็นสายแล้วก็ผนึกเข้ากับตัวกล้องเป็นสลักนะครับ เพราะนั้นฝนจะตกอะไรก็ ไม่สนใจก็ชาร์จไปดิ ที่สำคัญคือไม่มีแบตก็ชาร์จแล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็เหมือน GoPro แหละ ไม่มีแบตชาร์จใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ ถอดแบตออก แต่ว่า GoPro นี่เวลาแบบสมมุติว่าเราชาวมอเตอร์ไซค์ ฝนตกอย่างเงี้ย เวลาเราต่อสายชาร์จก็คือเราต้องเปิด เปิดช่อง น้ำก็จะเข้าถูกป่ะ แต่ไอ้ GoPro ไอ้ GoPro มันเป็นแบบนั้น แต่ไอ้ตัว Garmin มันไม่ได้เปิดฝาไง มันเป็นขั้วเชื่อมต่อโลหะอยู่ด้านข้างครับ เพราะฉะนั้น ก็ชาร์จไปใช้ไปไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ เก่าแล้วนะ ตัวนี้หลายปีแล้วผมจำไม่ได้ว่าซื้อมากี่ปีแล้วแต่หลายปีอะรู้สึกว่าน่าจะเกินห้าปีป่ะ ที่ผมซื้อมานะ มันไม่ยอมพังครับ แล้วก็วันนั้นไปเจอ ตามหาซื้อแบตเตอรี่แบบกะจะซื้อแบบของเทียบอะ ก็ไปเจอในเอ่อ AliExpress มั้ง Shopee Lazada ไม่มีเลยนะ ไปเจอใน AliExpress จากจีนนะ แล้วก็ เห็นว่าเฮ้ยไม่แพงอ่ะสามร้อยกว่าบาท ผมก็สั่งมา เพราะตอนแรกกะว่า น่าจะของเทียบ ปรากฏว่าพอมาส่งไม่ใช่ของเทียบครับ ของแท้ๆเลย แบตแท้เลย เซอร์ไพรส์เลย ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าแบบแบตมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วเนี่ย คงหาซื้อเปลี่ยนไม่ได้แล้วแน่ๆนะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้ใช้แบตเตอรี่อะต่อตรงมันซะเลยจบ นะครับ ประมาณนั้น เพราะยังไงมันก็ต่อตรงได้ไง อันนี้ ขับอะไรนะขับกินลมชมวิว อันนี้ก็เลยออกมาวิ่งหน่อยครับ เอาของไปให้บ้านแม่นะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ <laughs> เหงาเลย ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันดีครับ สนุกสนุก ชีวิตต้องการ สายลมแสงแดด แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแดดจะแรงไปหน่อยนะ โอ้โหร้อน ก็ถือว่ามารีวิวให้ดูครับ ยังไงวันนี้นี่ดูแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆ จะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ Easy Easy หกสามเก้าห้า วันนี้ครบ สามพัน แล้ว ดีใจจังเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ